มูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา ได้จัดกิจกรรมสำคัญประการหนึ่งสำหรับปีพุทธศักราช 2564 นี้นะครับ ก็คือการประกวดภาพยนตร์สั้นในหัวข้อตำราเรียนที่เดินได้ หรือ A Walking School Book การประกวดภาพยนตร์สั้นในครั้งนี้ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศสำหรับผู้ได้รับรางวัลคะแนนสูงสุดสำหรับการประกวดภาพยนตร์สั้นในครั้งนี้ ฉะนั้นก็เป็นรางวัลเกียรติยศแก่มูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา ที่เราทั้งหลายต่างภาคภูมิใจ ที่ได้รับพระราชทานพระบรมราชินูปถัมภ์จากพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ คือสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วันนี้ก็เลยมาขอเล่าเรื่องเกี่ยวกับหัวข้อ A Walking School Book หรือตำราเรียนที่เดินได้ ซึ่งกำหนดเป็นหัวข้อในการตีโจทย์ตีความแก่บรรดานักเรียนนักศึกษาที่จะจัดการถ่ายทำภาพยนตร์สั้นนี้นะครับ หนังสั้นนี้จะมีความยาวอย่างไร กติกาการประกวดอย่างไร ขอให้ศึกษาค้นคว้าจากกติกากฎเกณฑ์การประกวดที่ประกาศไปแล้วนะครับ แต่เนื้อหาสำหรับ การที่เราทั้งหลายจะได้มาทำความเข้าใจคำว่า A Walking School Book หรือว่าตำราเรียนที่เดินได้นั้น มีที่มาที่ไปจากพระราชทเลขาของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานแก่กระทรวงธรรมการ หรือกระทรวงศึกษาธิการ ในเรื่องการจัดการโรงเรียนมหาดเล็กหลวงที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานกำเนิดไว้แทนวัดประจำรัชกาล โรงเรียนมหาดเล็กหลวงนั้นเป็นพระราชกรณียกิจแรกในรัชกาลที่ 6 ที่เป็นปฐมราชกรณียกิจสำคัญนับแต่ทรงดำรงสิริราชสมบัติสืบสนองพระองค์สมเด็จพระปิยมหาราช พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นได้ทรงวางรากฐานการศึกษาของสังคมไทยในยุคใหม่ นับตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปฏิรูประบบราชการ ระบบการศาลการยุติธรรมและสังคมทุกด้าน และที่สำคัญก็คือมีการเลิกทาสและเลิกระบบไพร่ ดังนั้นพลเมืองที่เรียกว่า citizen หรือว่าที่เป็น free man เป็นคนที่เป็นคนไทยสมตามความหมายของคำว่าไทยที่แปลว่าอิสระนั้น ก็จะต้องเกิดขึ้น คุณลักษณะที่พึงประสงค์สำหรับเยาวชนและเด็กๆ ที่จะเติบใหญ่ไปเป็นพลเมืองในสังคมยุค Modern Citizen หรือ Modern State ตามรัฐชาติสมัยใหม่ที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นนั้น ก็จะต้องเกิดมีให้ได้ พระราชภารกิจเหล่านี้ตกมาสู่รัชสมัยของสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า พระองค์จึงทรงคำนึงถึงการศึกษาที่จะสร้างอุปนิสัยใจคอของเด็กๆและเยาวชนเป็นสำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดเรายังคงเลื่อมใสอยู่ในระบบวิธีคิดของการที่บรรจุคนเข้าสู่การเป็นคนที่จับปากกานั่งอยู่บนโต๊ะหนังสือ แล้วก็เชิดชูความเป็นเสมียนว่าเป็นผู้มีเกียรติยศสูงกว่าการประกอบวิชาชีพหรืออาชีพอื่นๆนั้น เราก็อาจจะได้พลเมืองที่ไม่ครบระบบการต่างๆ ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปฏิรูปขึ้น ภาคส่วนต่างๆในสังคมนั้นจำเป็นจะต้องอาศัย กลไกในทางความรู้ความสามารถและความเชี่ยวชาญเฉพาะไม่ว่าจะเป็นด้านอาชีพหรือวิชาชีพที่หลากหลาย เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบสำหรับสังคมที่เป็นอารยธรรม หรือว่าสังคมที่เรียกว่ามี civilization หรือสังคมศิวิไลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นว่าระบบระบอบการปกครองสมัยใหม่ ซึ่งสังคมสยามอาจจะก้าวคืบเข้าไปในไม่ช้าก็เร็วนั้นจำเป็นจะต้องเตรียมคน และคนเหล่านั้นจะต้องมีความรู้มีความเข้าใจในสิทธิเสรีภาพหน้าที่พลเมือง เพื่อจะรองรับวันข้างหน้า ซึ่งอาจจะหมายถึงระบอบประชาธิปไตยที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะว่ากระแสการเรียกร้องรัฐธรรมนูญก็ดี การขอให้ประเทศไทยนั้นเป็นประชาธิปไตยก็ดี ก็เริ่มทวีบทบาทมาตั้งแต่ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้ว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงตั้งพระราชหฤทัยที่จะฝึกฝนอบรมคนที่เป็น Modern Citizen ด้วยระบบการศึกษา ดังนั้นโรงเรียนมหาดเล็กหลวงจึงเปรียบเสมือนเป็น lab หรือเป็น laboratory หรือเป็น demonstration school หรือเป็นโรงเรียนสาธิตที่จะทรงทดลองวิธีการศึกษาแบบใหม่ๆ ให้แก่ พลเมืองไทยในอนาคต โดยที่ไม่ไปยึดโยงโดยตรงกับระบบการบรรทุกหลักสูตรหนักๆของกระทรวงธรรมการหรือกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งทรงพระราชดำริเห็นว่าอาจจะทำให้บุคลิกของสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีที่ทรงพระราชประสงค์นั้นผิดเพี้ยนหรือว่าบิดพลิ้วไปจากพระบรมราโชบาย การจัดการโรงเรียนมหาดเล็กหลวง ซึ่งต่อมาได้พัฒนามาเป็นวชิราวุธวิทยาลัยในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น จึงพระราชทานพระบรมราโชบายไว้โดยทรงพระราชทเลขาไว้เป็นภาษาอังกฤษมีความยาวพอสมควรนะครับ พระราชเลขาภาษาอังกฤษนั้นท่านสามารถที่จะสืบค้นค้นคว้าได้จากเอกสารหลักฐานที่มูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดเก็บรักษาเอาไว้ แล้วก็อาจจะค้นคว้าหาได้ในหนังสือที่เกี่ยวข้องกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่พระราชทเลขาที่เป็นภาษาอังกฤษนั้นได้รับการแปลออกเป็น2สำนวน สำนวนหนึ่งได้รับการแปลโดยหม่อมเจ้าวิเศษศักดิ์ชยางกูล ซึ่งทรงเป็นครูของวชิราวุธวิทยาลัย หม่อมเจ้าวิเศษศักดิ์ชยางกูลได้ทรงแปลพระราชทเลขาของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวองค์นั้นไว้ว่าดังนี้ครับ ข้าพเจ้าขอแนะนำเสนาบดี และปลัดทูลฉลองกระทรวงศึกษาธิการให้สังเกตบทความเรื่องนี้ ข้าพเจ้าได้ทำหมายเหตุด้วยหมึกแดงไว้บางแห่ง เพราะว่าตอนนั้นๆจับใจข้าพเจ้า และบางแห่งก็กล่าวไว้อย่างชัดเจนถึงข้อความที่ข้าพเจ้ารู้สึกว่าเป็นเช่นนั้น แบบระเบียบกฎข้อบังคับและหลักสูตรเหล่านั้นจะเป็นเพียงเศษกระดาษและร้ายยิ่งกว่านั้นจะทำให้เป็นการส่งขีดเส้นใต้เปลืองเวลาถ้าสิ่งเหล่านั้นไม่ได้นำมาซึ่งความสำเร็จในอันที่จะสร้างพลเมืองชนิดซึ่งเราต้องการสำหรับประเทศของเราข้าพเจ้าไม่กล่าวว่าอะไรที่ใช้ได้สำหรับประเทศอังกฤษจะใช้ได้ดีเท่ากันสำหรับประเทศสยามตรงข้าม จะเป็นความผิดอย่างมหันต์ที่จะนำเอาวิธีของอังกฤษมาใช้ทั้งมวล โดยไม่ได้ดัดแปลงแก้ไขแต่บทความนี้อาจให้ความเห็นได้บ้างบางอย่างแก่บางคน สิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการในโรงเรียนมหาดเล็กหลวงนั้นมิใช่ว่าเพียงจะให้สร้างเด็กตัวอย่าง ให้มีมาตรฐานอันเดียวกันทั้งหมด คือให้เป็นเด็กขีดเส้นใต้มัธยมอันรุ่งโรจน์ แต่ละคนมีคะแนนนับเป็นพันๆเช่นนั้นหาไม่ได้ข้าพเจ้าต้องการจะให้สร้างคนหนุ่มขีดเส้นใต้คนหนุ่ม อันมีความสามารถ คนหนุ่มผู้ซึ่งมีกำลังกายและใจใสสะอาดขีดเส้นใต้สะอาดและเป็นผู้ซึ่งเต็มใจ คอยจะทำการหนักอันอนาคตจะพึงนำมาให้ไม่ว่าชนิดใดข้าพเจ้าไม่ต้องการให้คนหนุ่มเป็นเหมือนอนุสาวรีย์แห่งการเล่าเรียน และได้ผ่านการสอบไล่ทั้งหมดของท่านด้วยเกียรตินิยมอย่างสูงตรงนี้จะเป็นถ้อยคำสำคัญนะครับข้าพเจ้าไม่ต้องการให้เป็นประหนึ่งตำราเรียนที่เดินได้สิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการคือชายหนุ่มอันมีลักษณะผึ่งผายซื่อตรงมีความซื่อสัตย์มีนิสัยและความคิดบริสุทธิ์สะอาดและข้าพเจ้าจะไม่เศร้าโศกเสียใจเลยในเมื่อท่านบอกแก่ข้าพเจ้าว่า คนนั้นคนนี้เขียนหนังสือด้วยความยากลำบากอย่างยิ่งทำเลขเศษส่วนไม่ได้หรือไม่รู้เรขาคณิตเอาเสียเลยแต่ข้าพเจ้ารู้แต่เพียงว่าเขาได้เรียนในโรงเรียนของข้าพเจ้า และรู้พอที่จะเปรียบเทียบได้ว่าลักษณะของลูกผู้ชายกับลักษณะของสตรีเพศผิดกันอย่างไรก็พอใจ ข้าพเจ้าไม่ต้องการได้ยินคนฉลาดบ่นว่าปัญญาท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ที่โรงเรียนมหาดเล็กหลวงข้าพเจ้าต้องการ จะให้การศึกษาขีดเส้นใต้คำว่าการศึกษา มีความหมายว่าแปลงเด็กให้เป็นคนหนุ่มอันผึ่งผายและเป็นพลเมืองดีและไม่ให้น้ำหนักของหลักสูตรและแบบเรียนบทขยี้บุคลิกลักษณะของเขาและข้าพเจ้าต้องการให้การศึกษาเป็นสิ่งเพลิดเพลินสำหรับเด็กเพื่อว่าภายหน้า เขาเหล่านั้นจะได้หวนไปรำลึกถึงชีวิตที่ได้ผ่านมา เมื่ออยู่ในโรงเรียนว่าเป็นสิ่งสนุก ข้าพเจ้าไม่ต้องการให้เอาโรงเรียนของข้าพเจ้าไปเปรียบเทียบกับโรงเรียนอื่นๆ ซึ่งมีจุดประสงค์ต่างกัน ถ้าข้าพเจ้าต้องการแต่เพียงโรงเรียนประเภทธรรมดาแล้ว ข้าพเจ้าก็คงจะได้สร้างโรงเรียนเช้ามาเย็นกลับ หาใช่โรงเรียนกินนอนไม่ ข้อความทั้งสิ้นนี้อาจสอดคล้องต้องกันกับแผนการศึกษาของท่าน หรือจะไม่พ้องต้องกันก็ได้ แม้พ้องกันแล้วข้าพเจ้าก็ยินดี แต่ถ้าหากว่ามิได้เป็นเช่นนั้น ก็ขอให้ข้าพเจ้าได้ทดลองความคิดของข้าพเจ้าโดยยุติธรรม อย่าได้พยายามจูงครูของข้าพเจ้าไปในแนวทางของท่านเลย จงให้เขาไปตามแนวทางของข้าพเจ้าเถิด เพราะว่าเขาเหล่านั้นวิ่งอยู่ในการกรีธาของข้าพเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าเป็นผู้ให้ถ้วย แนวพระราชดำรินี้สะท้อนให้เห็นว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชประสงค์ที่จะให้นักเรียนของพระองค์นั้นเป็นสุภาพชน เป็นผู้มีอุปนิสัยใจคอดี เป็นผู้มีบุคลิกลักษณะที่พึงประสงค์ เป็นผู้มีจิตใจใสสะอาด มีสัจจะ มีจิตอาสา มีความคิดเพื่อประโยชน์ของสังคม ไม่ได้เพียงแค่แบกภาระของการที่จะเรียนอยู่ในหลักสูตรได้คะแนนนับพันๆคะแนน หรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งทุกวิชา ฉลาดเลิศทุกวิชา ประหนึ่งว่าเป็นตำราเรียนที่เดินได้ เพราะว่าตำราเรียนที่เดินได้ในหลายๆ ครั้ง ก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในการดำรงตนอยู่ในสังคม ไม่สามารถที่จะมีมนุษยสัมพันธ์ ไม่สามารถที่จะมีคุณลักษณะที่องอาจผึ่งผาย และพร้อมที่จะรับภาระของบ้านเมืองที่กำลังจะก้าวไปสู่การพัฒนาในวันข้างหน้าได้ พระราชทเลขานี้ยังได้รับการแปลโดยหม่อมหลวงปิ่นมาลากุล อดีตประธานกรรมการมูลนิธิ พระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นอีกสำนวนหนึ่งนะครับ ที่ผมขอหยิบยกมากล่าวต่อท่านทั้งหลายในที่นี้ก็เพื่อที่จะให้ได้รับทราบสำนวนการแปลอีกสำนวนหนึ่ง ซึ่งอาจจะมีถ้อยคำหรือการตีความ นิยามของตำราเรียนที่เดินได้ก็ดี ปัญญาท่วมหัวเอาตัวไม่รอดก็ดี หรือความเป็นผู้มี อุปนิสัยใจคอต่างๆ นานาเนี่ยแตกต่างกันบ้าง ก็เป็นช่องทางที่สำหรับผู้ที่จะไปทำภาพยนตร์สั้นนี่ก็จะได้ตีโจทย์ แล้วก็นำไปพัฒนาเป็นสื่อในเชิงภาพยนตร์ได้ตามแนวทางที่ตนเองประสงค์นะครับสำนวนนี้ได้กล่าวถึงพระราชทเลขาองค์นั้นไว้ว่า ข้าขอส่งความนี้มาเพื่อให้เสนาบดีและปลัดทูลฉลองกระทรวงธรรมการอ่าน ข้าได้ขีดเส้นแดงใต้ข้อความบางตอน คือตอนที่ถูกใจข้า และตอนที่แสดงให้เห็นอย่างแจ่มแจ้ง ในเรื่องที่ข้ารู้สึกตลอดมา ระบบการศึกษาและกฎเกณฑ์ทั้งหลายตลอดจนหลักสูตร แท้จริงทำให้เปลืองกระดาษไปเปล่าๆ ยิ่งกว่านั้นคือเปลืองเวลาด้วย ถ้าไม่ทำให้ประชาชนเป็นอย่างที่เราต้องการสำหรับประเทศของเราได้เป็นผลสำเร็จ ข้าไม่หมายความว่าอะไรดีสำหรับเมืองอังกฤษ จะต้องดีสำหรับเมืองไทยด้วย ตรงกันข้าม ถ้าเอาวิธีการของคนอังกฤษมาใช้ทั้งดุ้น โดยไม่มีการดัดแปลง ก็จะเป็นการผิดพลาดอย่างมหันต์ แต่บันทึกนี้อาจทำให้ผู้อ่านเกิดความคิดอะไรบ้างสำหรับโรงเรียนมหาดเล็กหลวง ข้าไม่ห่วงการปั้นนักเรียนชั้นมัธยม ขีดเส้นใต้ชั้นมัธยม ให้เป็นเทวดาเหมือนกันทุกคน ได้คะแนนกันคนละหลายพันคะแนน เท่าการสร้างเด็กหนุ่ม ที่ขยันขันแข็งและสะอาด ขีดเส้นใต้เด็กหนุ่มและสะอาด ทั้งร่างกายและจิตใจ เตรียมพร้อมที่จะรับภาระต่างๆ ซึ่งจะมีมาในอนาคต ตรงนี้เป็นวรรคทองนะครับ ข้าไม่ต้องการตำราเรียนที่เดินได้ ที่ข้าอยากได้นั้นคือ เยาวชนที่เป็นสุภาพบุรุษ ซื่อสัตย์ สุจริต มีอุปนิสัยใจคอดี และข้าจะไม่โศกเศร้าเลย ถ้าเจ้ามารายงานว่า เด็กคนหนึ่งเขียนหนังสือไม่คล่อง คิดเลขเศษซ้อนไม่เป็น และไม่รู้วิชาเรขาคณิตเลย ถ้าข้ารู้ว่าเด็กคนนั้นได้ศึกษาพอที่จะรู้ว่าความเป็นลูกผู้ชายคืออะไร และขี้แยคืออะไร ข้าไม่อยากได้ยินคนฉลาดบ่นอีกว่าปัญญาท่วมหัวเอาตัวไม่รอด สิ่งที่ข้าต้องการในโรงเรียนมหาดเล็กหลวงคือให้การศึกษา ขีดเส้นใต้คำว่าการศึกษา เป็นเครื่องทำให้เด็กเป็นเยาวชนที่น่ารัก และเป็นพลเมืองดี ไม่ใช่ทำลายบุคลิกภาพเสียหมด โดยการบรรทุกหลักสูตรและระบบการต่างๆลงไป ข้าต้องการให้การศึกษาเป็นสิ่งที่งดงาม จนทำให้เด็กที่ออกไปแล้ว หวนกลับมาคิดถึงในวันข้างหน้าด้วยความภูมิใจ ขออย่าเอาโรงเรียนของข้าไปเปรียบกับโรงเรียนอื่น เพราะมีจุดมุ่งหมายต่างกัน ถ้าข้าอยากได้โรงเรียนธรรมดาเพียงหลังหนึ่ง สร้างเป็นโรงเรียนไปมาจะไม่ดีกว่าหรือ จะสร้างโรงเรียนกินนอนขึ้นมาทำไม ที่ข้ากล่าวมานี้ จะเข้ากันได้กับระบบการศึกษาของเจ้าหรือไม่ก็ตาม ถ้าเข้ากันได้ข้าก็ดีใจ แต่ถ้าเข้ากันไม่ได้ ก็ขอให้วิธีการของข้าได้รับการพิจารณาดำเนินการโดยยุติธรรมด้วย อย่าพยายามบังคับครูของข้าทำตามข้อไขของเจ้า ให้ทำตามข้อไขของข้าเถิด เพราะกีฬาประเภทนี้ ข้าคิดให้เขาเล่น และข้าเองจะเป็นผู้ให้ถ้วยรางวัล แนวพระราชดำริที่กล่าวมาทั้งสองสำนวนนี้สะท้อนให้เห็นถึงการจัดการการศึกษาของชาติโดยที่มีพระราชประสงค์ที่จะเห็นบุคลิกลักษณะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ซึ่งสอดคล้องกับแนวความคิดของการศึกษาสมัยใหม่นะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องประทับแม่พิมพ์ให้เด็กออกมาเหมือนๆกันหมดทุกคน แต่เราอาจจะเปิดโอกาสที่จะให้เด็กนั้นแสวงหาความรู้ความสามารถของตน เป็นการศึกษาตามอัธยาศัยก็ดี เป็นการศึกษานอกโรงเรียนก็ดี เป็นการศึกษานอกระบบก็ดี หรือเป็นการศึกษาตลอดชีวิตก็ดี นอกจากการศึกษาในระบบสามัญแล้วอาจจะมีการอาชีวศึกษา จริยศึกษาหัตถศึกษา และการศึกษาอื่นๆที่เป็นบริบทแวดล้อมของการศึกษาที่จะสร้างคนคนหนึ่งให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพได้ แนวพระราชดำรินี้หมายถึงคนทุกเพศและระบบการศึกษาในทุกระบบการ ฉะนั้น ไม่ได้มีการจำกัดว่าเป็นสุภาพสตรีหรือไม่ได้มีการจำกัดว่าเป็นสุภาพบุรุษ แต่ขอให้เป็นสุภาพชน ความคิดเหล่านี้จะพัฒนาไปเป็นภาพยนตร์สั้นได้อย่างไร ขึ้นอยู่กับท่านทั้งหลาย จะนำไปตีโจทย์ให้แตก แล้วก็พัฒนามาเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ ขอนำเสนอดำริการของผู้ที่เป็นบูรพาจารย์ของการจัดการการศึกษาของชาติ ที่รับพระบรมราโชบายในรัชกาลที่ 6 ในเรื่องนี้มาโดยตรง คือพระพนิชยสารวิเทศ ได้กล่าวถึงวิชาและการเรียนในวชิราวุธวิทยาลัย ที่อาจจะเป็นประกายความคิดสำหรับการทำภาพยนตร์สั้นในครั้งนี้ให้ฟังนะครับ วิชาและการเรียนในเรื่องความเหลวไหลไม่รักเรียนของเด็กนี้ จึงตกเป็นหน้าที่ของโรงเรียน จะต้องแก้ไขหรือหาวิธีช่วยเหลือตามทางที่เด็กจะเลือกเดินไปได้ เพราะฉะนั้นโรงเรียนที่ดี จะต้องมีการสอนวิชาหลายหมวดหลายประเภท เพื่อให้เด็กเลือกเรียนได้ตามสมัคร เป็นต้นว่าเด็กบางคนไม่มีหัวในทางคำนวณเสียเลย เมื่อถูกบังคับให้เรียนก็เลยเบื่อหน่ายไม่เอาใจใส่ไปตลอดถึงวิชาอื่นๆด้วย ถ้าหากหางานที่พอใจให้ ทำให้เรียนได้แล้ว ก็อาจทำให้รู้สึกสนุก และกลับตั้งใจในการเล่าเรียนขึ้นได้ แต่ในเรื่องวิชาที่สอนนี้ โรงเรียนไม่มีทางจะเลือกเป็นอย่างอื่นได้ เพราะต้องดำเนินการสอนตามหลักสูตรของกระทรวงธรรมการ ความเห็นเหล่านี้ผู้ที่รับสนองพระบรมราโชบายได้กล่าวไว้ในพุทธศักราช 2484 แปลว่าสิ่งที่เป็นพระราชวิตกของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวฝังรากลึกอยู่ในระบบการศึกษาไทย และบูรพาจารย์ของเราทั้งหลายก็พยายามแก้ไขมาโดยตลอด ข้าราชการท่านนี้ยังกล่าวต่อไปอีกว่า หากจะจัดหมวดวิชาให้เลือกเรียนตามพอใจไม่ได้ดังกล่าวแล้ว ก็ยังมีทางแก้ไขเยียวยาอีกอย่างหนึ่งที่พอจะเป็นทางชักจูงให้เกิดความสนใจในการเรียนขึ้นมาได้บ้าง คือหางานที่อาจรู้สึกสนุกให้ทำนอกเวลาเรียนให้มากที่สุดที่จะทำได้ งานจำพวกที่เรียกว่าการฝีมือเวิร์กช็อป เช่น การช่างไม้ ช่างปั้น ช่างแกะสลัก ช่างเขียน เป็นต้น ต้องมีมากๆ อย่างเข้าด้วยกัน เผื่อเลือกตามนิสัยชอบ เคมีวิทยา ชีววิทยา การพาไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆ และแม้การดนตรี ก็อาจจัดได้ในโรงเรียน ท่านเห็นหรือไม่ครับว่าพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในรัชกาลที่ 6 ที่ทำให้นักเรียนได้รู้จักการเข้าสมาคม การทำกิจกรรม การทัศนศึกษา และการเลือกหนทางที่เด็กๆอาจจะพอใจและพบพรสวรรค์ หรือว่าพรแสวงที่อยู่ในตัวเขานั้น ได้ทรงพระราชดำริเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว สิ่งเหล่านี้นี่แหละที่ทำให้เยาวชนของชาติไม่เป็นตำราเรียนที่เดินได้ ทรงพระดำริเอาไว้ว่าการให้ตามเสด็จพระองค์ไปนั้นจริงๆแล้วก็เหมือนการทัศนศึกษา แล้วก็การที่พระองค์จะทรงทำคล้ายๆโรงเรียนสาธิต โดยทรงทดลองวิธีการต่างๆ เช่นการลูกเสือเนตรนารี การอบรมเยาวชนให้มีจิตอาสา มีไหวพริบ มีคุณลักษณะ ตามแนวทางที่จะทรงทดลองกับเด็กและเยาวชนเหล่านั้น ถ้าเด็กและเยาวชนเหล่านั้นสามารถพัฒนาบุคลิกภาพและคุณภาพพลเมือง ให้เป็นบุคคลที่พึงประสงค์สำหรับบ้านเมืองได้แล้ว ก็อาจจะทรงขยายพระบรมราโชบายนี้ให้ครอบคลุมไปในระบบการศึกษาของชาติ ฉะนั้นจึงทรงพระราชดำริพระราชทานไปยังพระยาไพศาลศิลปศาสตร์ ซึ่งต่อมาก็คือเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีสนั่นเทพหัสดินณอยุธยา ซึ่งเป็นเสนาบดีกระทรวงศึกษาธิการในรัชสมัยของพระองค์ไว้อย่างน่าสนใจนะครับว่า ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะให้การศึกษาเนี่ยเป็นประโยชน์แก่ตัวเด็ก โดยทรงพระราชปรารภว่าเจ้าย่อมรู้อยู่แล้วว่าข้าไม่เห็นด้วยในการที่คนไทยรุ่นใหม่ มุ่งแต่เป็นเสมียนอย่างเดียว เพราะฉะนั้นจึงอยากให้การศึกษาของเด็กๆเป็นไปในทางอื่นๆ นอกจากทางเรียนหนังสืออย่างเดียว พระราชปรารภนี้ถูกย้ำหลายครั้งมากนะครับ แม้ในปี 2466 ซึ่งเป็นช่วงปลายรัชกาลแล้ว ก็ยังทรงพระราชปรารภย้ำอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งขอเชิญมาให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณาเป็นแนวทางประกอบการทำภาพยนตร์สั้นในครั้งนี้ การเรียนที่ได้จัดดำเนินมาก็ค่อยๆเข้าร่องเข้ารอยตามความมุ่งหมายเดิม คือประการหนึ่ง ให้เป็นไปตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการมากที่สุดที่จะเป็นไปได้ เพื่อวิชาที่เล่าเรียนมาจะได้เหมือนกันกับในโรงเรียนของรัฐบาล แต่อีกประการหนึ่ง นอกจากนี้โรงเรียนของเรายังมีโอกาส ที่จะจัดได้แปลกกว่าโรงเรียนของรัฐบาลอยู่คือ ได้รับนักเรียนมาอยู่ในสำนัก ได้มีโอกาสอบรมนิสัยใจคอได้ดีกว่าที่จะจัดการได้สำหรับนักเรียนที่เป็นแต่ไปโรงเรียนในเวลาเช้าแล้วกลับบ้าน การอบรมอุปนิสัยเหล่านี้เป็นของสำคัญอย่างไร เข้าใจว่ากิจการของโรงเรียนของเราได้แสดงเป็นพยานอยู่ชัดเจนแล้ว และเรารู้สึกว่าท่านทั้งหลายที่เป็นอาจารย์ เป็นครู และเป็นผู้อำนวยการตลอดถึงนักเรียน คงจะรู้สึกยินดีและรู้สึกภาคภูมิเป็นอันมาก ที่ได้เป็นสมาชิกแห่งคณะ และนับว่า เหมือนกับเป็นผู้นำทางในการศึกษาของกรุงสยาม 3 บรรทัดต่อไปนี้จะเป็นวรรคทองที่สำคัญที่อาจจะนำไปประกอบการพิจารณาได้นะครับ เราเป็นผู้ที่จะแสดงตัวให้ปรากฏว่าการศึกษาวิทยาการควบกับ ศึกษาจรรยาและศึกษาอบรมนิสัยของคนนั้นย่อมให้ผลดีกว่าที่จะจัดแต่โดยทางศึกษาวิทยาการอย่างเดียว การพัฒนาคนให้มีความรู้ คู่กับการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น ก็เป็นแนวพระราชดำริสำคัญที่อาจจะหมายถึงข้าไม่ต้องการตำราเรียนที่เดินได้นี้ ตำราเรียนที่เดินได้นั้น จึงไม่ได้หมายถึงว่าเป็นถ้อยคำที่ปรามาสคนที่มีความรู้ คนที่มีความรู้ในทางวิชาการในทางหลักสูตรต่างๆ เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้ามีความรู้แล้ว ไม่มีอุปนิสัยใจคอดี ไม่มีความสุจริต ไม่มีความเสียสละ ไม่มีความกตัญญูกตเวที หรือมีความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอดในสังคม นั่นก็แปลว่าเป็นตำราเรียนที่เดินได้ที่ล้มเหลว ฉะนั้น คำว่า A Walking School Book หรือตำราเรียนที่เดินได้นั้น มีนัยยะที่ลึกซึ้งและแยบคาย ซึ่งจำเป็นที่จะต้องศึกษาและตีความ ถ้อยคำที่ผมยกขึ้นมาเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังนั้น เป็นเพียงแค่ประกายพระราชดำริ หรือประกายความคิดของบูรพาจารย์ผู้สืบสานพระบรมราโชบายในรัชกาลที่ 6 แต่เพียงบางส่วน ผู้ที่กำลังจะทำภาพยนตร์สั้น เพื่อที่จะชิงถ้วยรางวัลพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในครั้งนี้ ยังจำเป็นที่จะต้องไปค้นคว้าศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม แต่เตือนไว้นิดนึงนะครับ กรุณาศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ที่อ้างอิงได้ และเป็นแหล่งข้อมูลปฐมภูมิได้ก็จะยิ่งดี เพราะจะทำให้ท่านสามารถตีความถ้อยคำหรือว่านิยามในทางประวัติศาสตร์ได้ตรงกับเจตนารมณ์หรือตรงกับวัตถุประสงค์ของผู้กำหนดแนวทางนั้นๆไว้ บางครั้งการค้นคว้าในสื่อสังคมออนไลน์หรือในอินเทอร์เน็ตนั้นก็อาจจะได้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนมาได้ ฉะนั้นก็ต้องคัดกรองข้อมูล และนอกจากการคัดกรองข้อมูลนำมาศึกษาวิจัยตีโจทย์ให้แตกตอบคำถามให้ได้กำหนดประเด็นให้ชัดแล้ว แนวทางการทำภาพยนตร์นั้นยังจะต้องมีเทคนิค มีศิลปะ มีแนวทางอุบายที่เป็นกุศโลบายอันชาญฉลาดในการนำเสนอ เพื่อให้ผู้ชมนั้นได้เกิดความรู้สึกคล้อยตาม ในระยะเวลาสั้นๆของภาพยนตร์สั้นนี้ ฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ เราทั้งหลายกำลังร่วมกันดำเนินตามรอยพระบรมราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในการใช้สื่อสารมวลชน และศิลปวัฒนธรรม ซึ่งคนสมัยใหม่เรียกว่าเป็น soft power แต่ soft power นี้เป็นอุปกรณ์อันเข้มแข็งที่อาจจะพาให้สังคมประเทศชาติก้าวหน้าไปสู่ความเป็นอารยประเทศที่เรียกว่า civilized country ได้ ดังเช่นที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นจอมปราชญ์สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าพระองค์นั้น ได้ทรงใช้ soft power หรือศิลปะวัฒนธรรมนำทางพวกเราไว้แล้ว เชื่อหรือไม่ครับว่าภาพยนตร์เรื่องแรกของกรุงสยามนั้นเกิดขึ้นในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว การฉายภาพยนตร์ครั้งแรกๆแก่สาธารณชนก็เกิดขึ้นครั้งแรกๆในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวคือพระองค์ผู้ทรงเปิดศักราชแห่งภาพยนตร์สยามให้เกิดขึ้นในสังคมไทยเรา และก็มีการพัฒนาต่อเนื่องมาในรัชกาลต่อๆมาตราบเท่าจนถึงปัจจุบัน ภาพยนตร์อาจจะเป็นอุปกรณ์สำคัญที่จะเปลี่ยนสังคมไทยได้ และเปลี่ยนโลกได้ในทางที่ดีงาม ทุกท่านกำลังช่วยกันสร้างสังคมไทยและสร้างสังคมโลกให้ดีงามตามวิถีแห่งจอมปราชญ์คือสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐแก่เราทั้งหลายในฐานะที่เป็นภาคีมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาครับ